วันนี้จะมาสอนวิธีตั้งระยะคลัตช์ที่ถูกต้องให้ทุกคนฟังนะครับมาเริ่มมาเลยนะ นี่คือมือคลัตช์ของเรานะครับ การตั้งเนี่ยมันจะตั้งได้สองอย่างคือตั้งจากด้านนี้ด้านบน แล้วก็ตั้งจากด้านล่าง แล้วแต่รุ่น บางรุ่นตั้งได้แค่ด้านบน บางรุ่นตั้งได้ทั้งบนและล่าง วันนี้จะมาสอนว่าตั้งคลัตช์ที่ถูกต้องตั้งยังไง แล้วถ้าเราตั้งระยะคลัตช์ผิดมันจะเกิดอะไรขึ้น
Wow.
ข้อเสียของการตั้งคลัตช์ผิด มันจะเกิดอาการอมคลัตช์เมื่อมีอาการอมคลัตช์เราตั้งไม่ดี มันจะทำให้ผ้าคลัตช์เกิดอาการไหม้ และมีอาการคลัตช์ลื่นตามมา ความเสียหายอาจจะเกิดขึ้นที่ผ้าคลัตช์แผ่นเหล็กหรือกะโหลกคลัตช์ก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีการตั้งเนี่ยตั้งที่ถูกต้องตั้งยังไง อันนี้คือมือคลัตช์อันนี้จะเป็นมือคลัตช์แต่งนะครับ วิธีการตั้งที่ถูกต้องคือ อันดับแรกถ้าเราเปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ ตั้งระยะด้านบนและด้านล่างเนี่ยอีกตัวเนี้ยให้มีระยะไขเข้าและไขออกให้ได้สักครึ่งหนึ่ง เพราะอะไร เพราะเอาไว้เผื่อเวลาที่เราตั้งสายคลัตช์ทีนี้ระยะที่ถูกต้องคืออะไร การตั้งคลัตช์เนี่ยครับ ถ้าเราตั้งหย่อนมากๆ จะไม่ค่อยเจอผลเสียอะไร แต่ถ้าเราหย่อนเกิน อะไรเกิดอะไรขึ้น มันจะหาเกียร์ว่างยากถูกไหม เพราะว่าเวลาเราบีบคลัตช์มาเนี่ย ไอตัวเตะด้านในเนี่ย มันยกคลัตช์ไม่สุด เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วเราจะหาเกียร์ว่างยาก สอง ถ้าตั้งตึงไป เวลาที่เราขี่เนี่ยคลัตช์มันจะอม มันเหมือนว่าเราเลียคลัตช์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะทำให้คลัตช์ไหม้ผ้าคลัตช์แผ่นเหล็กกะโหลกเสียหายได้ สิ่งที่ถูกต้องคือตั้งให้คลัตช์มีระยะฟรีได้ประมาณนี้ เห็นไหม คุณสังเกตไหมว่าคลัตช์มันจะมีระยะฟรี อ่า อันดับแรกทดสอบตรงนี้ได้เลย เอานิ้วแตะๆ ถ้าฟรีอยู่นี้ถูกต้องใช้ได้นิดนึง สอง ลองดันจากด้านล่างดันขึ้นมาสังเกตนะครับ เห็นไหม อันนี้คือคลัตช์มีระยะฟรีอยู่นะครับ
Wow.
มันจะทำให้ระยะอยู่ในความพอดีและเหมาะสม แต่สมมติว่าถ้าข้างล่างเนี่ยดันมาแล้วมันไม่ขยับเลย แสดงว่าคลัตช์ของคุณตั้งสายคลัตช์ตึงไปนะครับ อาจเกิดความเสียหายจากข้อความข้างต้นที่ผมแจ้งไปได้ คือคลัตช์เหม็น คลัตช์ไหม้ แผ่นคลัตช์เสีย กะโหลกคลัตช์เสีย เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจ แล้วหลังจากตั้งเสร็จนะครับ มันจะมีตัวนี้ล็อกให้แน่นนะครับ มันจะหมุนสวนทางมา มาหาตัวนี้ หมุนให้แน่นนะครับ เพราะอะไร ถ้าไม่แน่น ตัวนี้คลายเมื่อไหร่ น็อตจะคลายทันที ระยะคลัตช์เราก็จะผิดไปด้วยนะครับ ฝากไว้ให้อีกหนึ่งเรื่องครับ สำหรับคนที่ขี่บิ๊กไบค์ ใครที่ไม่อยากเปลี่ยนผ้าคลัตช์เร็ว ไม่อยากให้ผ้าคลัตช์เสีย ไม่อยากซ่อมชุดคลัตช์บ่อย แค่ตั้งคลัตช์ให้ถูกครับ แล้วคุณจะไม่เสียตังค์บ่อยครับ ขอบคุณครับ